จากบรรยากาศห้องเรานะครับ ตื่นมาตอนเช้า ถนนหนทางโล่งนะครับ แล้วก็ถ้ามองไปนั้นนะจะเห็นทะเลด้วยจากห้องเรา นะ ที่นี่ Busan ข้าวเช้าเราก็ต้องที่นี่
แล้วแล้วเราก็จะเริ่มทริปวันนี้แล้วนะครับ อืม ที่เราเห็นไกลๆนั่นนะครับ ก็คือ โบสถ์คริสต์นะครับ จุกซองนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็น ชายหาดนะครับ ก็จะมี คนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะ อีกหนึ่งวิวทิวทัศน์นะครับ ภาพกว้างๆ ไกด์เรานะครับ ไกด์เอก็ service เต็มที่ครับผม เนียมฮะ เราก็แวะมาที่ ร้านกาแฟแน่ โอเคนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยฮะ คือโบสถ์คริสต์จุกซองนะครับ ถือว่าเป็นโบสถ์ ที่สวยที่สุดนะครับ ในเมือง Busan ที่ติดวิวทะเล จะเห็นได้ชัดเลยว่าศิลปะที่ใช้ทำเนี่ยก็คือการผสมผสานกันระหว่างยุโรปและเกาหลี ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากนะครับ แล้วก็การตกแต่งนะครับ ข้างในก็สวย และดูข้างนอก มันจะมีวิวนะครับที่เป็นโขดหินนะฮะ ประภาคาร แล้วก็วิวถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่เองเนี่ยยังเป็น location ที่ใช้ในการถ่ายหนังเรื่องของ My Dream นะครับ โดยจุกซง Dream Filming นะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะที่เขาสร้างเป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน แล้วเราก็พาเข้าไปข้างในกัน และนี่นะฮะก็จะเป็นอีก มุมหนึ่งนะฮะของโบสถ์ที่เราจะเห็นว่า เต็มครบทุกอันเลยสวย อีกเกร็ดความรู้หนึ่งนะครับ ก็คือว่าไอ้ที่เห็นหินนะครับ ที่มีรูปทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันคือหนังที่เขามาถ่ายกันที่นี่นะครับ ทุกเรื่องก็จะมีอย่างที่ผมบอกครับ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีร้าน นะฮะนั่งชิลๆกันเยอะเหมือนกัน นะครับ นี่เราก็เดินกันไป
แล้วเอาเทียนมังกรไปตั้งไว้อยู่ข้างข้าวสารเลย
โอ้ที่นี่รถมาจอดเยอะมากครับ
เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว ถึงแล้วนะครับ ทางเข้าวัดแฮดงยงกุงซานะครับ ก็ร่มรื่นมากๆนะครับ ดู เนี่ย และระหว่างทางนี่นะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ ที่เป็นราศีเกิดของแต่ละปี นะฮะ ก็จะเห็น ศีรษะนะครับ แต่ละรูปปั้น ผมลืมไปนะฮะ แฮดงยงกุงซาแปลว่ามังกรครับ วัดมังกรทางเข้านะฮะ เรียกว่าเป็นทางลงดีกว่า ทางลง ย้อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็นี่เป็นทาง เดินเข้า ชุ่มฉ่ำ ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ และแล้ว แท้ ที่นี่มีคนมาขอพรเยอะครับ เพราะคำขวัญของวัดแห่งนี้มีว่า อย่างน้อยหนึ่งในความปรารถนาของคุณจะได้รับการตอบรับผ่านการสวดอ้อนวอนที่จริงใจ และตอนนี้ผมก็เดินลงนะฮะ เพื่อ เข้าไปตรงวัดนะฮะ ว่าเจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้นะครับ จะเป็นสะพานที่เขาใช้เสี่ยงทายกัน ข้างล่างจะเห็นบาทเล็กๆอยู่สองบาทนะครับ เขาจะอธิษฐานว่าอยากได้อะไรขอให้สำเร็จนะครับ แล้วก็โยนลงไปนะครับ ถ้า ลงบาทนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จ น่าจะสำเร็จนะฮะ ก็จะเห็นคนลุ้นเงินเยอะเหมือนกันนะครับ มีแปลกๆอันหนึ่งครับ ครับวันนี้เป็นวัดพุทธหินยานะครับ จะสังเกตไหมฮะ คนไม่เข้าทางด้านหน้า เขามีความเชื่อนะฮะ เขาเข้าด้านด้านข้างเท่านั้นครับบรรยากาศข้างในนะฮะ ก็มีพระท่านซึ่งกำลัง เจริญพระพุทธมนต์อยู่นะครับ ที่นี่ก็เป็นพุทธนะครับ นี่ครับทางขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม สูงลิบเลยนะครับ แล้วเราก็ถึงครับ แล้วก็มาร่วมทำบุญเปลี่ยนหลังคาโบสถ์นะครับ นี่แล้วเราก็ เขียนเรียบร้อยนะคะ ก็มาทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ไปจัดการเปลี่ยนให้เราเองสบายใจแทนครับ นี่ครับ ขาลงมาก็ยัง มาเก็บภาพอีกนิดนึงครับ ผมชอบสวยดีนะฮะ อันนี้คือสะพานที่ทุกคนจะ เอ่อ หย่อนเหรียญเสี่ยงทายครับผมไม่ว่าจะไปทางไหนผมก็หาทาง ขึ้นไปตรงเจ ตรงนั้นไม่เจอนะครับ อืม
Two thousand.
How much?
Two. 两千啊。
อืม
นะครับ
เราก็ถึงแล้วนะครับ
หลังมาถอยหลังมา
ที่จะขึ้นกระเช้า
เดี๋ยวไอ้เนี่ยจะปิดลงมาต้องระวังหัวนะทุกที่แล้วยืนไม่ดูโดนฟาดตายไปสามคนตรงนี้นะฮะ
เดินขึ้นไปนะฮะ มีขายผักด้วยริมทางรถไฟ รีวิวกันแล้ว นั่งกลางถนนนะฮะ ก็คือตอนที่รถไฟมาเนี่ยแหละ ตอนนี้รถไฟมาพอดีกัน
อ่าถ้าไม้กั้นลงลงไปยืนแล้วถ่ายรูปได้เลยนะ
มีมาตลอดนะครับ ก็เลยมีคนมารีวิวได้เยอะ ที่จะเข้า รถไฟแคปซูลนะครับ วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยจะดีนะครับ เนื่องจากมีหมอกเยอะนะครับ เขาจะรอให้ลมพัดผ่านไปก่อน แต่ว่าพวกเราถือคติเข้าไปนั่งรอข้างในดีกว่า เพราะนั้นเราจะเข้าไปนั่งรอข้างในก่อน ไปได้ไปไม่ได้ไปอีกเรื่องอีกแป้นแล่นลึก ได้รถเบอร์ สามสิบสาม สีชมพู อันนี้คันของเรานะครับ โอ้มีตากล้องผู้เสียสละอยู่นี่
What's your hair? ก็ระวังหัว Look at here. Look at here.
พร้อมออกเดินทางนะฮะ กลุ่มเราก็ขึ้นมาอยู่บน แคปซูลเรียบร้อย ระหว่างนั่งไปนะฮะ ข้างล่างก็มีรถไฟจริงวิ่งด้วยแน่ นะครับ ระหว่างทางเราก็เริ่ม เห็นเมืองถึงจะมีบอกก็เถอะ เมืองถึงจะมีบอกก็เถอะ
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถ ดูทะเลได้ตลอดนะครับ ถึง ทางเข้าแล้วครับ จุด เราก็ข้ามมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะลงไปข้างล่าง ทะลุมาอีกฝั่งเรียบร้อย เดี๋ยวรอทีไหมครบแล้วก็กลับ นี่นะฮะ ผมมาถึงทางออกของที่เราขึ้นตัวของรถไฟแคปซูลนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ไกด์เข้ามารับ อันนี้บรรยากาศ ในเมืองที่เราเข้ามานะครับ ตอนนั้นก็เหมือนเป็นกาแฟเยอะนะฮะแต่วันนี้ก็อยาก ลมแรง รถเราก็เข้ามารับแล้วครับเพื่อจะไปเที่ยวสะพาน
ได้บรรยากาศนะครับ แล้ววันเสาร์คนเยอะนะ เราจะได้เห็นเออสไตล์เกาหลีที่อ่าจอดตรงนี้แล้วกันแล้วก็
นะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างล่างกัน นี่ฮะ ไม่มาไม่ได้เขาบอกว่าต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะฮะสะพานกวังอันลีนะฮะเป็นสะพาน สองชั้นที่ยาวที่สุดในเมืองท่าอันดับหนึ่งของเกาหลีก็คือเมืองปูซานสะพานนี้ยาว หกพันห้าร้อย เมตรนะฮะ ยาวข้ามไปหมดเลย คราวนี้เราพามาเดินด้านหลังฮะเป็นทางลัดแทนที่จะเดินผ่านหน้าหาดเหมือนเมื่อคืน คำล่ำลือฮะพอมาทางนี้เนี่ย มันถึงเลย
แล้วก็จุดที่จะขึ้นแท็กซี่ลงข้างหลังที่เกียจเดินเดี๋ยวผมชี้จุดขึ้นแท็กซี่ให้ว่าขึ้นฝั่ง
ร้านนี้นะฮะร้านหอยแนะนำ
กันนักจีไงปลาหมึกดิบๆ
เดินแวบๆทะลุมาโซนนี้อีกแล้วครับ
อยากกินเยอะๆผมจะมากินขึ้นไปชั้นสองเลยครับนะครับคนละประมาณ สองหมื่นสองพัน วอน หมูกับกระทะปิ้งย่างไม่อั้น
เราก็ ร้านนี้ เราจะพลาดสิ่งนี้ไปได้อย่างไรนะฮะ ก็แน่นอนที่สุดเนื้อใส่ผักใส่กิมจินะฮะใส่ราดซอสแล้วก็ยัดเข้าปาก เด็ดมากโอ้ลืมนะฮะกับเบียร์อาซาฮีเย็นๆนิดนึงจนภัยไปทั้งวันนะฮะเราก็ได้ร้านนี้นะฮะ นี่คนนี้ไม่เคยพลาดนะครับ
ตัวตึงตัวตึงทั้ง
แล้วก็ร้านนี้เขาไม่มีแอลกอฮอล์เพราะนั้นผมก็เลยเดินไปซื้อมา เป็นใบอาหารนะฮะโอ้มากันนี้เลย บอกแน่นๆเลย อู้ ผักนี่คือแบบเย็นฉ่ำขนาดนี้นะฮะ แล้วก็เครื่องเคียงนะครับ ก็ถึงเวลากลางคืนแล้วนะครับ เย่ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ
อย่าปลาดาบข้างหน้า
ก็ดูมือผมแล้วกันนะฮะ พอวันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะทุกอย่างมันดูคลึกครื้นขึ้นมาจนแบบอือหือ ว้าว ผลไม้ ขากลับของพวกเรานะฮะเราก็เดินกันมาเรื่อยๆครับผม
มีคนขโมยลูกโป่งไหมคะ
ของนะครับ แล้วก็เจอกระเป๋าใบนี้นะครับ ขากลับทีไรแล้วก็พะรุงพะรังอย่างนี้ทุกวันแหละครับผม โจรเมื่อคืนบอกว่าเครื่องนี้ฮะ จะมาใช้ตรงไหน นี่ไงฮะ เขาเอาออกมาได้ นี่ขาสั้นเนอะ
Into Korea.
ก็นี่กว่าจะได้นี้มาก็ ภาษาอุแทบแย่ฮะ เพราะว่าน้องเขาจะแบบ นี่นี่อันนี้อยู่เกาหลีได้เลยนะฮะ กินเบียร์หนัก ดูนะฮะ ชุดเขางานเขานะฮะ เหมือนกับชุดผมเป๊ะเลยครับผม ขาสั้น ไปแล้ว